จากนั้นยืดแขนขึ้น ยืดแขนขึ้นแล้ววางนะคะ สอดแขนไปด้านหลัง ยืดขึ้น และวาง สัก3 ครั้งนะคะ ยืดขึ้น และวาง เปลี่ยนข้างนะคะ ยืดแขนขึ้น และสอดไปใต้แขนข้างหนึ่งนะคะ สัก3 ครั้งนะคะ หายใจขึ้น หายใจออก แล้วกลับสู่ท่าเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังคงเป็นซีรีส์เกี่ยวกับ ระบบสืบพันธุ์อยู่นะคะ ตามที่ FC ขอมานะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ